นั่นไง
อือ
หูสิตึงเด้
อีหยังก่อนนะจะว่าจะว่าอีหยังก่อนนะ
หูสิตึง
ฮะ หูตึง
เสียงยังไงก็
เสียงใหญ่
หน้าผากเด้
แต่มากว้าง
<laughs> มักปล่อยผม
เออนี่ดิ
โอ้เจ้านี่ก็คักเนาะ <laughs> เสียงยังก็
เสียงใหญ่
<laughs> หูตึง
อีหยังเกาะ
<laughs> เสียงยังก็
โอ้ยฝนตกกะเอาเนาะ เขาเจ้าก็ไถบ่แล้วอยู่หน้าเฮาน่ะว่าสิมาจ่ายเงินค่ารถไถโอ้ย ยุ่งกะกัด
ใช้เงินค่ารถไถที
แม่นฮ้อนก็ฮ้อน โอ้ย
เออ
บ่าวอุดรข่อยถามเนี่ย
ไม่หยัง
คนงามนี่ เขาเป็นจังได๋หึ
คนงามเขาเป็นจังไดก็งามเลย
เอาบ่บ่แม่นมันบ่งบอกว่าเขาเป็นคนงามจังซี่แหมข่อยข่อยงงข่อยบ่เข้าใจแหม
เออ โอ้ยเรื่องนี้ข่อยชำนาญ
บ่
จะฮู้ว่าข่อยไม่ข่อยเป็นหนุ่มเนี่ย
เออ
ข่อยนี่ช่ำชองเลย
ซัมซุง
เออเรื่องคนงามเบิ่งจังได
เออเบิ่งจังได
แม่บ้านแม่เลี้ยนเบิ่งจังได
เออ
เออเฮ็ดจังไดสิเป็นแม่ของลูกเบิ่งจังได
มันเบิ่งจังได เออเออ
เว้ามาเจ้าคือแถกถามอยากรู้
เอาก็คนมันอยากรู้เนาะมัก
บ่
มันอยากรู้
บ่แม่นไอ้พงสิมาแต่งแล้วบ่
โอ้ย
เออเดี๋ยวเฮาสิบอกเฮาสิไล่ตั้งแต่คน คนงามเนาะ
เออ
ผู้ชายเลือก
บอกไงคนมาย่องเฮาดูอะนะว่าเฮางามเฮาเลยบ่รู้มันเป็นจังไดอะแหม
บ่ อืม
เลยบ่รู้มันงามใจมันหลายคนเว้าอะนะมันหลายคนเว้าเลยมาถามนั่นล่ะ
อืม เขาสิเริ่มจาก ผู้หญิง
โอ้
มักเอา
ยิ่งมักเอา
อืม
เออเป็นจังได
อันดับแรก
อืม
ถ้านั่นไง
อือ
หูสิตึงเด้
อีหยังก่อนนะจะว่าจะว่าอีหยังก่อนนะ
หูสิตึง
ฮะ เฮาเฮาบ่ได้ยินจะว่าอีหยังก่อน
หูตึงแหม
โอ้ยข่อยบ่ได้ยินเจ้า
มักเอาแม่นั่นหูตึง
ข่อยบ่ได้ยิน ข่อยบ่ได้ยิน
อื
โอ้ดังๆนะเจ้าก็ได้คือว่าข่อยบ่ได้ยิน
ม บัดนี้
โอ้ย
ถ้านั่นใหญ่บัดนี้
ยังอีกที่หูบ่ดีอยู่
หน้าผากใหญ่เด้บัดนี้
น้ำผักไง
เออ
เออ
หน้าผากใหญ่ใหญ่ตัวถ้าคนอันนั้นใหญ่ไหม
โอ้ยเบิ่งหลวดผมข่อย เป็นเปิ้นเลินเนาะหน้าผากข่อยก็ได้เนาะ
โอ้
มันเป็นล้านมันหมดละหน้าผากเออหน้าผากโอ้
มันล้านมัน เอ อ
เสร็จก่อนเสร็จล้านมันก่อน
บันผู้ อันนั้นใหญ่แล้ว
เออ
มักเอาเลยบ่
เออ
บานนี้ขยันได้บ่นี่
คนขยัน
คนขยัน
เออ
เฮ้ย เว้าเสียงใหญ่คือหยังนี่
อ้าวอีหลีบ่ มันเป็นจังซั่นบ่บ่าวอุดร
ฮะ
ฮะมันเป็นจังซั่นบ่
ปานนั่นบ่
เออ
โอ
มันเป็นจังซั่นอีหลีบ่
้ปานนั่นดิ
เออ
เออ
คนงาม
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 โอ้ตายแล้ว อีกเรื่องหนึ่ง มักสวยมางาม มักปล่อยผมนี่ มักปล่อยผม
ไม่ผมบ่
เออมักปล่อยผม มักปล่อยผมนี่ อืม มักปล่อยผมติ
เออโอ้ยข่อยก็
เจ้ามักปล่อยผม
ข่อยก็ปล่อยทุกมื้อแหล้วเจ้าบ่เห็นซื่
โอ้
อๆ
ที่มักปล่อยซุมื้อติ
เออข่อยก็เจ้าบ่เห็นซื่อๆว่าข่อยปล่อยผมไง
เออ
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
บ้านนี่ พอเบิ่งคนมักกันนั่นแล้วมัก เป็นแม่บ้านแม่เรือนในบ้านนี่
เออเออ
เป็นแม่บ้านแม่เรือน
มึงจัง มึงจังได
อันดับแรก
เออ
ผู้ชายนั่งจังซี่
เออ
หาน้ำไม่กินหมู่นี้
หาน้ำ
หาน้ำหาซะหาน้ำหาหยังไม่กินบ่ธรรมดาเด้สาวอุดร
บ่ กูถ่าจังหน่อยกันเด้อ
เป็นหยัง
ข่อยเห็นมีน้ำโคกนี่แหละข่อยเอามาให้ล่ะเด้อข่อยมาสู้เจ้ากินนะมาสู้เจ้ากิน
เอาติ โอ้ย หาน้ำให้กิน
เฮ้ย เฮ้ยเอาเอาเอา
เออเนาะ
น้ำโคกน้ำโคก
เออน้ำโคก
น้ำโคกมื้อนี้กินน้ำโคกมื้อนี้
เจ้าคือใจดีแท้ แต่แต่กี้บ่ให้กินจักเทื่อแหม เออเพิ่นนี่แปลกๆเว้ย
กินโลดกินโลด
บ้านนี่ เรื่องปฏิบัติแล้ว
เออ
เรื่องครัวก็สำคัญดิ
ขั้วก็สำคัญอีก
เออมักเฮ็ดกับข้าวแอบกับน้ำ
บ่
มาให้ผู้นั้นผู้นี้กินเป็นคนนิสัยดี
บ่
เออ
บางทีข่อยต้มข่อยต้มปลาไว้
ยัง เอาอีหลีนี่
ข่อยต้มปลา
เอาอีหลี
ข่อยต้มปลา
นิสัย
บึดหนึ่งทาบึดหนึ่ง
โอ้เพิ่นนี่
ข่อยยกมาสู่กิน
เออ
บ่ยากบ่ยากมาให้เล่นเฮือนข่อยนะบ่ยากบ่ยากเออ
อีหลีนี่ ป้าใจดีแท้
เบาดอนเบาดอน
ห้วย
เอ้าเขานี่นะเขาน้ำจ้ำปลาข่อยพุ่นน่ะต้มปลาข่อย
โอ้ย ป้าโถ
เอาติ๊บเขาเดียวเดียวลืมลืมลืมเออติ๊บเขาอีกติ๊บเขาอีกื
ติ๊บเขาอีก อ ม
เอาติ๊บเขาติ๊บเขา
อืม โอ้ติมามามา
เอาพุ่นดิ เอาแซ่บบ่แซ่บบ่พุ่นน่ะชิมแซ่บบ่
แซ่บอยู่ ป้าเดี๋ยวคือใจดีเป็นบางมือใช่ไหม
เอา เดี๋ยวเอามานี่หาหัวคอดิข่อยตรงหมดเลยเด้
แม่นติ
เจ้าคิดดีๆ
เออ
ตรงหมดตรงอยู่ข่อยผู้เดียวตรงอยู่ข่อยผู้เดียวกินแซ่บกินแซ่บๆแม่น
ตรงเบิดเลยบ่ ตรงเบิดเลย เออถือไว้ถือไว้น้ำเจ้าล่ะ ข่อยว่าเออเนาะมันตรงติ
จะมาคือน้ำมันตรงเปล่า
จังว่า
ข่อยว่ามันตรงเลยเอา ตรงเป๊ะทุกขอเลย
ฮะ
มันตรงเป๊ะทุกขอเลย
แม่นติ
เออผู้ใดก็ว่าเจ้าสารพัดข้ามข่อยว่าข่อยตีโจทย์ออกแล้วมันแม่นจักสี่แหละ
เออ แม่นบ่
แม่นข่อยว่าแม่นแล้ว
โอ้ตายแล้ว
เสียงใหญ่
เสียงใหญ่พร้อมยังอีก หน้าผากใหญ่
ผากใหญ่
มักปล่อยผม
ปล่อยผม
หูตึง
เอียงเกาะ
โอ้โห ยังเกาะ
หูตึง
เสียงยังไงเกาะ
เสียงใหญ่
หน้าผากดิ
แต่มากว้าง
มักปล่อยผม
เออนี่ดิ
โอ้เจ้านี่ก็คักเนาะ เสียงยังเกาะ
เสียงใหญ่
หูตึง
เอียงเกาะ
เสียงยังเกาะ
ข่อยหัวอีหลี
โอ้เจ้านี่คักเนาะ โอ้คนเฮาเนาะ
ข่อยหัว
ไปแล้วสมองสมองเท่านี้ ไปเว้าโอ้ตายตายตายเศร้าเศร้าเศร้า เสียงยังเกาะเสียงยัง
เสียงใหญ่
ยังเกาะนี่หูยังเกาะ
ไอ้ก็
โอ้ตายแล้วโอ้เศร้าเศร้าเศร้า
เอา
โคตรได้หรอ
เอาคนงามเนาะ